การอาชีพแน่
สบายดีพี่น้อง
มาพ้อครีเอเตอร์ดังพี่น้อง พ้อครีเอเตอร์ดังจังหวัดเลย กวางน้อย หอยเต็มปากครับผม <laughs> เรามักกินก้อยหอย ต้มหอย
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ หอยกิมจี้ หอยเชอรี่
บ้านหยังก็ บ้านหยังก็
อยู่บ้านวังไห
บ้านวังไห เว้าแบบวังไหแม่
วังไห
วังไห หนองนอกับหยังอีกเกาะ วังไห
วังไห หนองนอ นาดอกไม้จ้ะ
นาดอกไม้เนาะ นาดอกไม้เนาะ เออ เว้าสิเนาะ นาดอกไม้ หยับมาที่ไทยวังสะพุง หยับมาพี้ด้วยวังสะพุง เว้านำกันด้วย เดี๋ยวเว้าวังสะพุงให้ฟังแหน่ เออ แบะแบะ แบะแบะ แบะแบะแบะ เว้าวังสะพุงจักประโยคแหน่ เร็ว
วังสะพุง
โอ้ย เว้าหลายกว่านี้แน่
ยุงโตฮอดช้าง
มันมากัดช้างตัวนี้นะ
วังสะพุงครับ ไทยวังสะพุงครับ
ไทยวังสะพุงครับ
สวัสดีไทยเมืองเลยครับ วังสะพุงครับ
เว้ากับไทบ้านหนองนอเนี่ย
วังไห
วังไหเนี่ย
ไทบ้านวังไหจ้า มาแต่บ้านวังไห บ้านโคกน้อยพุ้นเนาะ ไปเก็บเห็ดมาวันนี้นะ
สำเนียงบ่คือกันเนาะ เอาวังสะพุงนี่เก็บเห็ดด้วย
วังสะพุงไปเก็บเห็ด
เอาเลข 8 เอาเลข 8
เลข 8 ด้วย เลข 8
เอาเลข 8
เออ
นาดอกไม้ด้วย นาดอกไม้
นาดอกไม้นี่ 8
อันนั้นนาดอก อันนั้นนาดอกไม้
นาดอกไม้นี่ 8 ให้
แปด
ว่าจังไหนเนาะ
แปด
เนี่ย คือเป็นแปด
อันนี้แปดเนาะ
คือสูงแท้ วังไหนี่ 8
เอาวังสะพุง วังสะพุงไปยืนอยู่นั่น วังสะพุงเทียบเลย เทียบนาดอกไม้ด้วย วังสะพุงนาดอกไม้ด้วย
วังสะพุง วังสะพุงก็หล่อกว่านาดอกไม้เหรอครับ
นาดอกไม้ นาดอกไม้ เอาไปอยู่นั้น ไปยืนอยู่นั้น นาดอกไม้ ระวังนาดอกไม้ วังสะพุงกับนาดอกไม้
โอ้ย แต่ว่าหน้าสดจังเลยใจ
แปดเด้
แปด
แปด
อ๋อ แปดคือกัน
แปดคือกัน
เออ
แปด
อันไทยเลยแปดจ้ะ นาดอกไม้ นาดอกไม้ นาดอกไม้เด้
นาดอกไม้ วังไห นาดอกไม้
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 นาดอกไม้ นาดอกไม้
เอาใส่รวมกัน
เออ เขาเจ้าว่ามันเป็นสำเนียงคล้ายๆ กัน วังสะพุงกับนาดอกไม้ นาดอกไม้ หนองนอ วังไห ครับ อย่างอีกข้างบ้านหนึ่งเหรอ สี่บ้านนะ
โนนสมบูรณ์
โนนสมบูรณ์ นาดอกไม้ วังไห หนองนอ เขาเจ้าว่าเป็นสำเนียงที่ใกล้เคียงกับวังสะพุงครับผม แต่ว่า
แม่นแล้วครับ
แต่ว่า
อันนี้ไทบ้านไหนครับเนี่ย
บ้านน้อยคีรี
อันนี้น้อยคีรีครับผม
น้อยคีรี ศรีสำราญเบิกบานหัวใจ ตำบลโคกขมิ้น
เอ้า มันคือกันแต่น้อยคีรีเด้ หยับไปกับน้อยคีรี หยับไปกับน้อยคีรีเด้ มี
หนุ่มหน้ามนคนหน้าตาดี
เนาะ ว่าแม่นอ้ายน้องที่พลัดพรากกันมาแต่ปางใดนะวะ
หากันจะโดนเติบแล้ว หากก็พ้อนี่นะ
หวังแต่มาพ้อว่างานบักเงาะนี่เนาะ
หากก็พ้อว่างานบักเงาะนี่แหละ พ้อกันแต่หลายงานแล้วก็บ่ได้เปิด
แต่ว่าเสื้อฟ้านี่เป็นคาสโนวานะคะ
แต่บ่ได้เปิดปานแดงรูปหัวใจที่ทิ้งไว้เป็นหลักฐานให้กันเบิ่ง
เออ ที่พ่อกับแม่มอบให้นะติ
แม่น ของเราสิอยู่ก้นด้านซ้าย เขาอยู่ก้นด้านขวา
เปิดเบิ่งแล้ว
เปิดเบิ่งแล้ว มันบ่แม่นปานรูปหัวใจ
มันเป็นปานหยัง
ตุ่มบักหอยคัน ก็เลยคิดว่าบ่แม่นแน่นอน
เป็นหยังคือพลัดพรากจากกัน
พลัดพรากจากกันคือว่าตอนนั้นตอนที่เกิดมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยนำกันเกิดพายุใหญ่ อีพ่อไปทาง อีแม่ไปทาง ว่าข้อยนี่ถูกพัดไป อันนี้ไปตกอยู่ในฮังนก กลายเป็นลูกนก
เจ้าไปเกิดอยู่ในฮังหมูติ
เขาบอก
<laughs> ข้อยว่านะเจ้าอยู่ฮังหมู อันนี้อยู่ฮังช้างนี่นะ
มันเหม็น คือแต่เหม็นขี้หมูเนาะ
มื้อนี้สิลำเรื่องใดก็ ผาแดงนางอั้ว
มื้อนี้ลำเรื่องผาแดงนางอั้ว โอ้ย
โอ้ย
นางอั้วจังไหนบุ
แต่วังสะพุงก็เล่นมุกนะ ผาแดงนางอั้ว
ผาแดงนางอั้ว วรรณคดี ผาแดงนางอั้ว
เอาพัดลมมาเปิด
เอาสิลำ
ลูกฝาแฝดเขาเว้ากันอยู่ แต่บ้านหนองนอนี่ก็ได้ บ้านหยังก่อนนี่นะ
มันยุงมันกัดขาจ้า
บ้านยุงกัดขาครับ
วังไห ไปเป็น
บ้านวังไห วังไห
ไปหาพัดลมมา
เนาะ เบิ่งได้เป็นหยังทรงผมไอ้ไต้ข้อยนะ แต่เบิ่งว่ามันฮังเผิ้ง
ผู้นั่งอยู่นี่ก็ฮ้อน เอ้า ก็บ่หามาก่อ ยังว่าน้องต่างมารดานะ
แนวติดผมเราคือเป็นตาเบิ่งนะ ว่าแนวติดผมนะ
ตาฮักจ้า
โอ้ ตาฮักจ้า
ครูจำวันนั้นได้ไหมที่
ครีเอเตอร์ดังของจังหวัดเลยอีกหนึ่งท่านนะครับเนี่ย เป็นผู้สาวหมอลำซ้ำรักด้วย
คนชอบขบวนหนูมันเป็นโบราณ